สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดตุ๋นไก่กันเด้อจ้ามื้อนี้พ่อบ้านใจกล้าทำกับข้าว มื้อนี้เมียบ่ทำค่ะ รอกินอย่างเดียว ต้องมาชมฝีมือสามีก่อน ฟังแต่เสียงตำบักพริกโลด
เอายัง
ใช่แล้ว
ใส่กระเทียมนะครับใส่ไปเลย ตำให้มันแหลก
ใส่ตะไคร้
ใส่ข่านำก็ได้นะครับ มันจั่งสิหอม เวลายามเฮ็ด มันสิมีความหอมของข่านำ ถ้าเราใส่แต่ตะไคร้อย่างเดียวมันก็สิหอมอีกอย่างหนึ่ง แต่คันใส่ข่าเข้าไปอีกมันก็สิแบบหอมแบบหอมข่าเพราะนำประมาณนี้ครับ แล้วแล้วเราก็ตำ
อืม
เครื่อง
เสียงอะไรวะ ตกพูกมาหนึ่ง ตำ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 ค่ะ ถ้าปั้นก็สิแล้วแล้วล่ะ
บ่ถ้าสูตรปั่น
อันนี้ต้อง
คันตำมันสิได้กลิ่นหอมแบบเครื่องเราตำมากกว่าครับ ตำตำให้ละเอียดละเอียดมันสิหอม ได้กลิ่นหอมก็ข่าได้เห็นบ่
น้ำน้ำมันไก่หมดไปนี่จะได้ซื้อมาอีก
อิหยังหล่นหั่น
โอ้ใกล้หมดละ ซื้อมาตุนสักสอง
สรุปคุณหยุดวันไหนบ้างนี่
ก็สามวันเลย
วันอังคารทำงาน
เออ
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็หยุดอีกเหมือนเดิม
ไม่รู้ก็แล้วเขาคอยวันหยุดคอยก็สิบสามสิบสี่สิบห้ายายลิ้นหูบ่ได้หยุดเอาวันแรงงานมาหยุดเหรอ
อ๋อหนึ่งพฤษภา
เออ ใส่วันหยุดล่วงหน้าให้หยุดให้หยุด คือเขาสิ วันหยุดภายในปีนี้อ่ะเขาสิให้หยุด แบบบ่ให้เหลือสิแหม
ก็ช่วงโควิดมากก็
เออก็ช่วงโควิดไงปกติมันต้องเหลือ
รู้จักอยู่ เอาซอนมา ทับพี่มาทับพี่
ปกติมันต้องเหลือนะ วันหยุดอ่ะ มันใช้ข้ามปีได้นะ อันนี้เหมือนเขาจะ มันไม่ให้เหลือไงประมาณนี้แล้วเขาจะเคลียร์ของปีหน้าใหม่เนี่ย เงินก็สิบ่พอกิน
มาดี เกลือจักหน่อย ชูรสครับ
ผงนัว เบาๆมือหน่อยก็ได้
นี่ครับบ่หลายเด้อาศัยพอดีพอดี ต่อไปเราก็ใส่น้ำมันหอยครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวต้องปาน้ำหอย เอาถือว่าล้างโคกไปในตัวเลยนะครับเอาแบบ
คนค่ะคน
เอากับคนเข้ากัน นี่ครับนั่นแล้วเขาก็ใส่น้ำไปจักน้อย มึงว่ามันพอดีบอ ใส่จักน้อยหนึ่งก็พอดี นี่พอ
คนจ้ะคน
เขาก็คน
ปิดฝาไว้
คนมันเข้ากัน นี่ครับ
ปิดฝา
เราจึงปิดฝา เราจึงมามืออีกเทียหนึ่งนะครับ
สุกแล้วเด้อจาน
ซิมมึงบ่
น้ำลายจักหน่อย
ซิมบ่ มาซิมครับ
ซิมซิม ขอสิซิม
อืม แซ่บ สุดยอดแล้ว
มาเด้อจ้ากินข้าวบัดนี้ไปเฮาไปกินข้าวเด้อ มาเด้อพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน